ปริศนาคดีที่ยังปิดไม่ลง ครูเกษียณถูกฆาตกรรมหมกบ้าน บ้านหลังนี้อยู่กันแค่2คน คือครูเกษียณและแม่บ้านคนลาว แต่หลังจากพบศพของครูแม่บ้านกลับหายตัวไป เงื่อนงำของคดีนี้คือเกิดอะไรขึ้นในบ้านก่อนครูเกษียณเสียชีวิต
ชะเง้อเข้าไปตรงนั้นน่ะไอ้ตรงช่องอ่ะน่ะ
อืม
ตกใจก็วิ่งไปเรียกพี่คนของพี่คนของก็วิ่งไปเรียกเจ้านั้นมาฉันก็ใจเต้นตุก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 แล้วเห็นขาแกไง
อืม อืม
ก่อนจะไปดูคลิปขอกำลังใจจากทุกคนกด subscribe ช่องอีจัน The Series และกดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปของเราค่ะ วันที่ 21 มกราคม 2569 เพื่อนบ้านช็อกส่องบ้านหายายหมู อดีตครูวัย 79 ปี เห็นแต่ขาโผล่นอนอยู่ที่พื้น ตัดสินใจโทรแจ้งความ เมื่อกู้ภัยป่อเต็กตึงมาถึง ก็พบว่ายายหมูเสียชีวิตแล้ว สภาพศพสุดสยอง ใบหน้ายุบ ที่คอมีแผลฉกรรจ์ ที่ข้อเท้ามีรอยบาด
ที่ผมเห็นก็เป็นแบบเหมือนรอยปาดรอยเนี่ยรอยเฉือน มัน ที่คอลึกครับ เป็นแผลฉกรรจ์เลยครับใช่ ช่วงวันในตรงกลางจมูกกลางจมูก ลงเลย
ตำรวจสน.บึงกุ่ม พร้อมเจ้าหน้าที่พท.เก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ ในบ้านไม่เจอใครนอกจากยายหมูที่นอนเสียชีวิตอยู่ตรงพื้นต่างระดับทางเข้าบ้านด้านใน แต่เมื่อญาติของยายหมูเดินทางมาถึง ตำรวจก็ได้เบาะแสสำคัญ ญาติบอกว่ายายหมูไม่มีสามี ไม่มีลูก หลังเกษียณใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแต่จ้างแม่บ้านประจำอยู่ด้วย1คน เป็นสาวลาววัย 25 ปี ชื่อนางสาวบัวหรือจูม ซึ่งญาติพุ่งเป้าสงสัยแม่บ้านคนนี้ เพราะเธอหายตัวไปก่อนที่ทุกคนจะมาพบว่ายายหมูกลายเป็นศพอยู่ในบ้าน
ก็วางแผนว่าเดี๋ยวเราจะไปดูบ้านคนชราดีๆ
อืม
ให้อยู่
แม่บ้านคนนี้เข้ามาทำงานที่นี่นานหรือยังคะ
ปีกว่าแล้ว
เราเคยเห็นไหมคะว่าเขานิสัยเป็นยังไงบ้าง
ดูไม่ออก
เขาเคยมีปัญหาอะไรกับ คุณยายเขาไหมคะ
ไม่มีอ่ะ คุณยายตามใจทุกอย่างไปไหนก็เอาไปด้วย
แต่เขาก็จะบ่นกันว่ามันขี้เกียจ
แต่ขี้เกียจจริงๆเนี่ย
เขาเป็นคนที่ไหนคะ
คนลาว ไม่เคยเห็นทะเลาะนะคุณยายตามใจจะตาย
ก็ไม่เองนะ
อันนี้เราว่า
ยายเขาเป็นภาษาคนครู
อาจจะพูด
เขาก็จะบอกว่า
ด้านคนขับรถที่คอยพายายหมูไปทำธุระให้ข้อมูลว่าจูมแม่บ้านสาวลาวคนนี้มีอาการไม่ปกติ และติดหนี้ยายหมูอยู่10,000 กว่าบาท
แต่มันออกเพี้ยนๆหน่อยนะพี่มันไม่ค่อยเต็มนะแต่ว่าวันนั้นแกบอกว่า ไอ้จุมติดเงินอยู่10,000 กว่าบาทแล้วจะยืมอีก8,000ป้าหมูไม่ให้ป้าหมูบอกนะ
อ่า
ผมบอกเฮ้ยป้าหมูมันเพี้ยนๆใจเย็นๆกับมันนะอะไรเงี้ย
อ่า
บอกวันจันทร์ผมเจอกันสุดท้ายวันจันทร์
เรารู้แล้วแม่บ้านมันจะออก
ทำไมเขาถึงจะออก
พี่สาวก็ไปทำงานใต้แต่ไม่กล้าบอกกับเราตรงๆแล้วมันบอกว่ายังไงจูมก็ต้องออก เพราะ จูมป่วยต้องไปรักษาตัวที่ประเทศลาวยังไงก็ต้องออกไม่ให้ออกก็จะต้องออก
แปลกไหมที่เขาหายไปจากบ้านแบบนี้ผิดวิสัยไหมคะ
เรารู้แล้วว่าไงก็ต้องหนี
ทางญาติคิดว่าเขาเป็นคนทำเหรอคะ
เราคิด
คิดไหมว่าปมเหตุมันจะเป็นเรื่องอะไร
ไม่ให้เขากลับไงคิดว่านะไม่ให้เขาออกอ่ะเขายังติดตังค์ ผู้ตายอยู่เลย
ชัดเจนแล้วว่ายายหมูถูกฆาตกรรม ส่วนจูมแม่บ้านสาวลาวที่หายตัวไป คือผู้ต้องสงสัยในคดีนี้
เบื้องต้นที่พอถอเข้าไปตรวจนะครับผมมีร่องรอยถูกทำลายครับบาดแผลเกิดจากการถูกทำลายครับผมครับ
ค่ะ ตอนนี้พุ่งเป้าไปที่ใครคะ
ก็มีผู้ต้องสงสัยตอนนี้ก็คงจะเป็น คนรับใช้เก่าที่ก็อยู่ตอนนี้ไม่ได้อยู่บ้าน
ค่ะ
น่าจะเป็นคนรับใช้คนเห็นเขาบอกว่าคุณป้าเขาจะให้ออกจากงานหรืออะไรเงี้ยเพราะคนที่โทรแจ้งอะครับผมเขาคุยกับคนรับใช้ตอนตุ้มเขาบอกว่าเขาจะออกจากงานแล้วนะออกจากงานแล้วคุณป้าเขาออกแล้วเสร็จแล้วเขาออกจากบ้านไปประมาณทุ่มหนึ่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วตอนเช้าคนที่โทรแจ้งเขาเห็นคุณป้าไม่ออกมา เขาดูเห็นล้มอยู่เขาก็เลยโทรแจ้ง
แม่บ้านคนนี้ได้หรือยังคะ
ยังพยายามติดต่ออยู่ยังติดต่อไม่ได้
เบาะแสสุดท้ายก่อนจูมหายตัวไป เพื่อนบ้านเจอว่าเก็บของออกมากองไว้หน้าบ้าน แล้วบอกว่าจะไปแล้วถูกไล่ออก
ป้าหมูก็ไล่ออกจากบ้าน เขาบอกว่าทะเลาะเรื่องอะไรเขาบอกว่าป้าหมูเขาบอกว่าหนูนอนเยอะอ้าวแล้วกลับวันนี้เลยไงกลับวันนี้แหละเดี๋ยวเอารถมาขนของเขาว่างั้นไปตามรถ เขาก็เดิน เขาล็อกประตูไว้บ้าน ก็เกือบ ทุ่ม
ตำรวจชุดสืบสวนนครบาลไล่กล้องวงจรปิด เจอเบาะแสของจูมตรงกับที่เพื่อนบ้านบอก วันที่ 20 มกราคม 2569 ตั้งแต่เวลา 18:28 น.ถึง 18:31 น.กล้องวงจรปิดจากบ้านฝั่งตรงข้าม เห็นจูมกำลังขนของออกมากองหน้าบ้าน จากนั้นเวลา 19:17 น.จูมเดินออกมาจากประตูเล็กหยุดคุยกับเพื่อนบ้านบอกว่าถูกไล่ออกจะไปเรียกรถมาขนของแล้วเดินออกไปแต่เธอไม่ได้กลับมาขนของแล้วหายตัวไปเลย ภาพจากกล้องวงจรปิดยิ่งชัดเจนว่าคนสุดท้ายที่อยู่กับยายหมูคือจูมและไม่มีใครเข้ามาที่บ้านอีกนอกจากจูมที่ออกจากบ้านข้อมูลที่ตำรวจแกะรอยได้จูมเรียกรถไปส่งที่บขส.หมอชิดจากนั้นซื้อตั๋วมุ่งหน้าปลายทางจังหวัดอุบลราชธานี
เบื้องต้นเนี่ยมีดแม้กระทั่งมีดที่ใช้ก่อเหตุอยู่เราพบ3เล่มแต่เราไม่รู้ว่าเล่มไหนของแข็งอย่างอื่นเราไม่เจอ
ก็คงไม่พ้นคนที่อยู่ด้วยก็คือ
คืออย่างนี้มันมีสาเหตุ จากเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า คนใช้คนนี้จะขอยืมตังค์คนใช้เนี่ย เหมือนกับสติไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นไปได้ คือตอนนี้เนี่ย ถ้าบริสุทธิ์ใจก็ควรจะต้องอยู่แจ้งตำรวจหรือถ้ามีคนอื่นมาปล้นมาจี้มาฆ่าถูกไหม
อืม ครับ
หรือไม่เราเจอ2ศพในบ้านเดียวกันถูกไหมอันนี้อีกคนหนึ่งอยู่อีกคนหนึ่งไป
อืม
นะครับ มันก็เป็นสันนิษฐานไม่ได้ว่าคนที่อยู่ด้วยกันน่าจะเป็นคนฆ่า
ครับ
พอไปแล้ว ผมเห็นเงาแวบๆแล้ว ว่าหนีไปทางไหน
ครับ
นะครับหนักใจครับเรื่องนี้
อืม
ไม่ใช่หนักใจว่าพิสูจน์ว่าใครเป็นคนฆ่า แต่ถ้าหนักใจก็คือว่า คนร้ายคนนี้ กลับบ้าน เดี๋ยวต้องเช็คครับว่าเขาแล้วเห็นแวบๆเนี่ย
อืม
ก็คือเรื่องของการต่ออายุบัตรต่างด้าว เดี๋ยวต้องกลับไปที่ต้นต่อ
รู้อะไร
คืออย่างนี้ต้องเรียนอย่างนี้ครับ ในบ้านหลังนี้เนี่ยมีแค่2คนแต่ที่เราเห็นในบ้านเนี่ย เงินเหลือตั้ง40,000 กว่าใช่ไหมครับ40,000 กว่าเรายังเห็นอยู่เกือบ 60,000 รวมๆแล้วเกือบ 60,000 นะครับ แต่ว่า มีการไปกดเงินไหมเมื่อวันจันทร์มีการไปกดเงินมาไปถอนเงินมาแต่ว่าเงินที่เห็นเนี่ย
อืม
ก็เห็นต้อง60,000 เขา อาจจะไม่เจอ
อืม
หรือก็เอาไปไม่หมด
อืม
ผมกลัวเป็นข้ามประเทศมันแค่นั้นเองลองดูส่วนที่ธนาคารข้ามแดนออกหมายแดงจับ
อืม
ตามไปจับ
ยายหมูจากไปอย่างโดดเดี่ยวในบ้านของตัวเองด้วยน้ำมือของคนที่อยู่ด้วยกันทุกวัน คดีนี้ไม่ซับซ้อนแต่ก็ยังปิดไม่ลงเพราะฆาตกรยังจับไม่ได้ แต่ตำรวจออกหมายแดงไปแล้วคำถามที่ยังค้างคาสงสัยคงมีแค่จูมผู้ต้องสงสัยบอกได้อยู่ฝ่ายเดียวว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านของยายหมู อาชญากรมักทิ้งร่องรอยไว้เสมอกด Subscribe ช่องอีจัน The Series เพื่อติดตามสารคดีอาชญากรรมแกะแผนสืบตามรอยล่าท้าชนอาชญากรจากตำรวจฝีมือเก๋าที่คลี่ทุกคดีที่มีเงื่อนงำกดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปอีจัน The Series ค่ะ